ในสมัยโบราณนานแสนนานมาแล้วที่เขตรัฐฉานเหนืออันเป็นดินแดนแห่งป่าดงภูดอยมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองมาวหลง เมืองมาวหลงมีการปกครองด้วยระบอบกษัตริย์กษัตริย์ของเมืองมาวหลงนี้เรียกว่าเจ้าฟ้า เจ้าฟ้าเป็นผู้นำสำคัญมีอำนาจเหนือผู้คนพลเมืองทั้งปวง เมืองมาวหลงมีเจ้าฟ้าปกครองสืบต่อกันมาหลายพระองค์หากช่วงใดสมัยใดได้เจ้าฟ้าที่ดีมีคุณธรรมขึ้นปกครองบ้านเมืองเหล่าประชาชนทั้งหลายก็จะอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าหากช่วงสมัยใดได้เจ้าฟ้าที่ชั่วช้าไร้คุณธรรมขึ้นปกครอง เหล่าประชาชนพลเมืองทั้งหลายก็จะหม่นหมองครองเศร้ามีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนกันไปทั้งหมดทั้งสิ้น ดังเช่นสมัยของเจ้าฟ้าดุร้ายผู้นี้คือเจ้าฟ้าเสือห่มหายเจ้าเสือห่มหายเป็นผู้มักมากในกามารมณ์จิตใจวิปริตลูกเขาเมียใครไม่ละเว้นหญิงใดหน้าตางดงามจะหมายตาไว้แล้วใช้เล่ห์เพทุบายให้ทหารให้บริวารของตนไปฉุดคร่าเอามาย่ำยีใช้อำนาจบารมีปกปิดความชั่วของตนย่ำยีพวกเขาแล้วก็บอกว่าให้ปิดเป็นความลับใครเปิดเผยก็ข่มขู่อาฆาตกำชับว่าจะต้องถูกกุดหัวหรือตัดหัว ทำให้หญิงสาวทั้งหลายต่างพากันหวาดกลัวไม่มีใครกล้าขัดขืนแพร่งพรายคนที่ทนไม่ได้ก็ต่างพากันอพยพหลบหนีออกไปอยู่ต่างเมือง ส่วนคนที่ยังไม่รู้หรือรู้แต่ไม่อาจจะขัดขืนก็ต้องทนรับชะตากรรมตกเป็นเหยื่อของเจ้าเสือห่มหายผู้นี้อยู่ร่ำไป ต่อมาวันหนึ่งเจ้าเสือห่มหายได้วางแผนร้ายโดยให้บริวารชายชั่วของตนเองจัดตั้งกาดหลวงหรือตลาดใหญ่แห่งหนึ่งขึ้นมาในบริเวณใกล้เคียงกับที่พักของตนทางเข้าตลาดจะทำเป็นช่องสะพานให้คนที่เข้าไปจับจ่ายของซื้อของเดินผ่านเมื่อหญิงหน้าตางดงามคนใดเดินผ่านไปในช่องสะพาน เจ้าเสือห่มหายซึ่งลอบมองดูอยู่บนที่พักหากเห็นและเกิดความพึงพอใจก็จะให้บริวารของตนมาเชิญหรือบังคับนำตัวหญิงคนนั้นไป เจ้าเสือห่มหายผู้นี้กดขี่ข่มเหงลูกเมียเหล่าพลเมืองอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าพ่อแม่พี่น้องและสามีของหญิงทั้งหลายต่างโกรธแค้นแต่ก็ไม่มีใครจะจัดการขัดขวางอำนาจของเจ้าฟ้าอันธพาลผู้นี้ได้ เพราะเจ้าฟ้ามีบริวารมากคอยปกป้องคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาจึงได้แต่พากันสาปแช่งด้วยความอาฆาตพยาบาทชิงชัง ต่อมาอีกปีหนึ่งเจ้าเสือห่มหายผู้นี้ได้เดินทางไปเที่ยวที่เมืองยางซึ่งเป็นเมืองมิตรใกล้เคียงกันได้เห็นภรรยาของเจ้าเมืองยางมีความงามก็คิดพอใจออกอุบายพูดหลอกลวงโอ้อวดว่า เจ้านางเมืองยางขอเชิญไปเที่ยวชมตลาดประจำเมืองของเราตลาดเมืองมาวหลงของเรายิ่งใหญ่มีของดีมากมายให้เลือกซื้อหาหากเจ้านางไปเราจะต้อนรับให้สมพระเกียรติของเจ้านางทีเดียว ซึ่งเจ้านางเมืองยางก็หลงเชื่อไม่รู้เท่าทันพาบริวารของตนซึ่งเป็นหญิงไปเที่ยวชมและจับจ่ายซื้อของที่กาดหลวงของเจ้าเสือห่มหายผู้นั้น กลางคืนก็พักที่วังของเมืองมาวหลงและด้วยความที่รู้ไม่เท่าทันเจ้านางเมืองยางจึงตกเป็นเหยื่อของเจ้าเสือห่มหายไปอีกคนหนึ่งสร้างความเจ็บช้ำระกำใจให้กับเจ้านางเมืองยางเป็นอย่างยิ่ง เมื่อกลับไปถึงเมืองบริวารคนหนึ่งได้เล่าเรื่องร้ายให้เจ้าเมืองยางได้รับฟังเจ้าเมืองยางครั้นได้ฟังก็โกรธแค้นเป็นฟืนเป็นไฟนำพาทหารบริวารของตนเป็นจำนวนมากบุกเข้าไปยังเมืองมาวหลงหมายจะฆ่าเจ้าเสือห่มหายให้หายแค้นที่บังอาจลบหลู่ข่มเหงภรรยาของตน เจ้าเสือห่มหายเจ้าคนชั่วข้าจะตัดหัวเจ้าด้วยคมดาบของข้า ว่าแล้วก็นำทหารบุกตะลุยเข้าไปทันที แต่เจ้าเสือห่มหายนั้นมีกำลังมีกองทหารที่มากกว่าเข้มแข็งกว่าเมื่อต่างฝ่ายต่างประจันหน้ากันได้ไม่เท่าไรเจ้าเมืองยางและบริวารก็เพลียงพล้ำพ่ายแพ้จนต้องถอยหนีกลับเข้าไปในเขตเมืองยางเจ้าเสือห่มหายได้ทีก็ติดตามไปเจ้าเมืองยางสู้ไม่ได้ก็พาบริวารและภรรยาหนีตายไปหลบซ่อนอยู่ในป่าดง เจ้าเสือห่มหายรบชนะเจ้าเมืองยางแล้วก็ยึดบ้านเผาเมืองลูกเขาเมียใครไม่ละเว้นพาบริวารปล้นสะดมข่มเหงไม่เลือกหน้าประชาชนชาวเมืองยางเกรงกลัวอพยพหลบหนีแต่กระสานซ่านเซ็นเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า เจ้าเสือห่มหายผิดศีลผิดธรรมไม่มีความเมตตาปราณีต่อเพื่อนมนุษย์ระเริงหลงยิ่งพยองในอำนาจประกาศก้องว่า ข้าคือเจ้าฟ้าผู้ยิ่งใหญ่ข้าคือเจ้าฟ้าผู้ยิ่งใหญ่อวดศักดาของตนอยู่เช่นนี้บาปบุญไม่ยำเกรงจะกล่าวฝ่ายเจ้าเมืองยางนั้นก็เฝ้าพยาบาทอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งได้ไปพบเห็นและรู้จักกับหมอผีชาวจีนผู้เก่งกล้าผู้หนึ่งซึ่งมีความรู้ความสามารถทางด้านอาคมคุณไสย เจ้าเมืองยางได้ไปปรึกษากับหมอผีชาวจีนผู้นั้นเล่าเรื่องราวของเจ้าเสือห่มไม้ให้ฟังพร้อมกับว่าจ้างให้ทำอาคมแก้แค้นให้ หมอผีชาวจีนได้ผูกหุ่นคุณไสยเป็นอาถรรพ์ผีร้ายไปใส่เจ้าเสือห่มไม้ โดยคืนวันหนึ่งขณะที่เจ้าเสือห่มไม้กำลังนอนอยู่ตอนกลางดึกได้ยินเสียงคล้ายมีผู้หญิงมาร้องเรียกอยู่หน้าห้องเสียงผู้หญิงคนนั้นไพเราะถูกใจจึงเปิดประตูออกไปมองหาได้เห็นผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ยืนจ้องทำตาถมึงทึงอยู่ด้วยแววตาที่น่ากลัวดวงตาของเธอลุกแดงราวกับเปลวไฟใบหน้าก็เป็นภูตผีที่ดุร้ายน่าสยดสยองเจ้าเสือห่มไม้ตกใจสุดขีด กระโจนกลับเข้าห้องตะโกนร้องเอะอะเสียงลั่นไปทั่วเวียงวังช่วยด้วยช่วยข้าด้วยผีผีจะทำร้ายข้าช่วยด้วยผีอาคมคุณไสยตนนั้นก็ไม่ลดละตามเข้าไปแล้วถาโถมพุ่งเข้าใส่จนเจ้าเสือห่มไม้หงายหลังล้มตึงสิ้นสติสัมปชัญญะไป แล้วผีอาคมก็เข้าแทรกสิงร่างใช้พลังพรางตาเปลี่ยนร่างเปลี่ยนทรงของเจ้าเสือห่มไม้ให้กลายเป็นคนแปลกหน้า เหล่าบริวารได้ยินก็พากันถืออาวุธหอกดาบวิ่งตามกันเข้าไปแต่ไม่เห็นเจ้าเสือห่มไม้ เห็นแต่คนร้ายคนหนึ่งถือดาบคมวาวยืนจังก้าตาลุกโชนอยู่กลางห้องหันไปหันมาทำท่าทางคล้ายจะต่อสู้ แกเป็นใครเข้ามาทำไมเจ้าฟ้าของพวกข้าอยู่ไหน พวกทหารบริวารต่างพากันรายล้อมและตะคอกข่มขู่ถามชายคนร้ายแงนหน้าหัวเราะเยาะเย้ยเสียงดังแหบกร้าวน่าสะพรึงกลัวพูดบอกว่า เจ้าพวกคนไทยเจ้าฟ้าหายชั่วช้าของพวกเจ้าข้าตัดหัวมันแล้วนอนอยู่หลังเตียงโน่นต่อไปก็จะเป็นพวกเจ้าพูดแล้วก็กระโจนเข้าฟันทหารล้มลงนอนระเนระนาดทหารก็ต่างตะโกนร้องบอกกันว่า มีศัตรูบุกเข้ามาฆ่าเจ้าฟ้ามีศัตรูบุกเข้ามาฆ่าเจ้าฟ้า พวกทหารยามก็หนุนเนื่องกันเข้ามาเอาหอกเอามีดแทงฟันจนผู้ชายแปลกหน้าคนนั้นล้มลงนอนดาวดิ้นสิ้นใจตาย เหตุการณ์ระทึกขวัญนนั้นสร้างความโกลาหลอลหม่านไปทั่ววังโคมไฟถูกจุดส่องสว่างไสวไปทั่วเหล่าทหารต่างพากันค้นหาร่างของเจ้าเสือห่มไม้ไปทั่ววังแต่ก็ไม่พบเลยจึงพากันลากร่างของคนร้ายลงไปที่ลานดินหน้าวัง ตีกลองตีเกราะเป็นสัญญาณเตือนภัยดังลั่นไปทั่วเมือง ครั้นพอรุ่งเช้าดวงตะวันสาดส่องก็ต่างคนต่างช่วยกันออกติดตามค้นหาเจ้าเสือห่มไม้กันอีกหน แล้วเหตุการณ์อันน่าพิศวงน่าตื่นตระหนกก็บังเกิดขึ้นเมื่อทหารได้เห็นร่างของคนร้ายซึ่งตายแล้วตั้งแต่เมื่อคืนได้กลายเป็นร่างของเจ้าเสือห่มหายถูกแทงถูกฟันจนยับเยินนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นดิน ทุกคนในที่นั้นต่างพากันประหลาดใจต่อเหตุการณ์อันกลับตาลปัตรไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เจ้าเสือห่มหายตายเพราะฝีมือของบริวารของตัวเองโดยที่ทหารเหล่านั้นต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเราไม่ได้ฆ่าพวกเราไม่ได้ฆ่าพวกเราฆ่าคนอื่น การตายของเจ้าเสือห่มหายไม่ได้ทำให้ผู้คนพลเมืองอาลัยและเสียดายเลย ต่างพากันดีอกดีใจแถมบางคนก็ยังสาปส่งพูดบอกว่า ตายเสียได้ก็ดีเมื่อตายแล้วขอให้จงตกนรกหมกไหมอย่าได้ผุดอย่าได้เกิดเลย งานศพเจ้าฟ้าจัดขึ้นเจ็ดวันจัดอย่างยิ่งใหญ่โดยเหล่าบริวาร แต่ไม่มีประชาชนไปร่วมงานเป็นงานศพที่เงียบเหงาไร้เกียรติยศไร้ศักดิ์ศรีแล้วก็คล้ายเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครั้นจัดงานศพเสร็จวังอันเป็นที่เคยประทับก็ถูกไฟไหม้เปลวไฟลุกโชนพุ่งขึ้นฟ้า ชาวเมืองมากมายต่างพากันไปยืนมองดูด้วยความตื่นเต้น ไม่มีใครเข้าไปช่วยดับต่างพากันคิดว่า ไม่เถอะไม่ให้หมดอย่าให้เหลือซากทรัพย์สมบัติเหล่านี้ได้มาจากการข่มเหงขูดรีดเบียดเบียนราษฎรกรรมสนองแล้ว กรรมสนองเจ้าเสือห่มหายแล้วสะใจนักสะใจเหลือเกิน ก็เป็นอันจบตำนานชีวิตของเจ้าเสือห่มหายผู้ทรงอำนาจคนนี้ไป เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าแม้จะมีอิทธิพลมีบริวารมากมายหรือยิ่งใหญ่สักเพียงไหน ผลสุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยความตายอันน่าอัปยศอดสู อิทธิพลอำนาจและบริวารไม่จีรังไม่ยั่งยืนช่วยอะไรไม่ได้เลย เวลาแห่งชีวิตที่ผ่านไป ทรัพย์สินเงินทองกองมหึมาสูญเปล่าไปสิ้นนำติดตัวไปไม่ได้เลยสักอย่างเดียววิบากกรรมของเจ้าเสือห่มหายดูคล้ายจะจบลงเพียงแค่นั้นในสายตาของผู้คนทั้งฝ่ายที่รักและฝ่ายที่ชิงชัง แต่ความจริงแล้วหาได้เป็นเช่นนั้นไม่เพราะเมื่อกาลเวลาผ่านไปอีกประมาณห้าร้อยปีเมืองเมาหลงสูญหายไปแล้วผู้คนในยุคนั้นสมัยนั้นล้มหายตายจากไปหมดสิ้นบริเวณที่ตั้งเมืองเมาหลงถูกปกคลุมด้วยป่าดงพงไพรอยู่ในเขตของรัฐฉานภาคเหนือในปัจจุบัน อยู่มาวันหนึ่งพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย แบกกรดสะพายบาทเดินธุดงค์จาริกไปโปรดสาธุชนในเขตแคว้นเวียงแสนหวีหมู่บ้านที่ท่านไปปักกรดเป็นหมู่บ้านป่าหมู่เล็กๆตั้งอยู่ติดกับป่าดงภูดอย ชาวบ้านประกอบอาชีพทำนาไร่ปลูกผักผลไม้บ้างก็หาของป่าไปขายพอได้อาศัยเลี้ยงชีวิตไปวันๆหมู่บ้านแห่งนั้นชื่อบ้านป่าตึงเหงเพราะมีต้นตึงขึ้นอยู่มากมายนับร้อยพันเลยจากหมู่บ้านไปทางทิศตะวันตกเป็นหุบเขาดงดอยสูงสลับซับซ้อนติดกันเป็นพืชยาวไกลจนสุดสายตา ชาวบ้านพากันนมัสการทักทายท่านเมื่อตอนใกล้ค่ำหลังจากพูดคุยสนทนากันชาวบ้านได้เล่าเรื่องลี้ลับให้พระภิกษุหนุ่มฟังว่า เจ้าบุญข้าทางดอยทิศตะวันตกนั่นมีผีหายสิงอาศัยอยู่มีมาแต่ปู่แต่ย่าแล้วดึกๆมันจะส่งเสียงฮ้องดังโหยหวนแว่วมาเสมอพวกเขาในหมู่บ้านตึงเหงไม่มีใครกล้าไปที่ดอยแห่งนั้นเลย เคยเห็นตัวมันหรือไม่โยมเอ๋ยเจ้าผีตนนั้นพระภิกษุหนุ่มถาม ไม่เห็นหรอกพระคุณเจ้าได้ยินแต่เสียงมันฮ้องเสียงของมันดังแว่วมาชาวบ้านพากันเล่าบอกอีก มันร้องอย่างไรโยมเอ๋ยเจ้าผีตนนั้น มันฮ้องเป็นหลายเสียงฮ้องไห้บ้างโอดโอยบ้างบางทีก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยบางทีก็ว่าทุกข์เหลือเกินทรมานเหลือเกินตามแต่มันจะฮ้อง เสียงของมันเยือกเย็นน่าหวาดกลัวจนขนหัวลุกเลยเชียวละพระคุณเจ้า ได้ยินมาถึงที่นี่หรือโยมเอ๋ย ไม่ถึงหรอกพระคุณเจ้า คนที่ได้ยินเป็นพวกนายพรานหรือคนที่เดินทางผ่านไปใกล้ๆบริเวณดอยนั้นในตอนกลางคืนพวกเฮาก็เคยพากันไปคอยฟังได้ยินเสียงนั้นทุกๆคนมันมีอยู่จริงพระคุณเจ้ามีมานานแล้วด้วยพวกเฮาในหมู่บ้านนี้เคยพาหมอผีไปปราบไปขับไล่หลายครั้งแต่มันก็ไม่ไป มันฮ้องอยู่อย่างนั้นเรื่อยมาทุกวันนี้ก็ยังคงฮ้องอยู่ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยได้ยินได้ฟังแล้วก็นิ่งเงียบไปไม่ได้พูดสิ่งใดต่ออีกได้แต่บอกสาธุชนเหล่านั้นว่า ญาติโยมทั้งหลายหากกลัวก็ให้ภาวนาระลึกถึงพระพุทธคุณนะภาวนาว่าพุทโธ หรือพุทธรักษาพุทธรักษา มันภาวนาบ่อยๆจะทำให้จิตใจเกิดสมาธิขจัดความกลัวให้หายไปได้คนภาวนาพุทโธบ่อยๆเรียกว่าเข้าถึงพระพุทธคุณพระพุทธคุณจะปกป้องรักษาให้เกิดสุขร่มเย็นผีร้ายไม่มารบกวน เพราะผีทั้งหลายต่างเกรงกลัวพระพุทธคุณขอให้พวกญาติโยมจงพากันหมั่นภาวนาทุกคืนวัน พระภิกษุหนุ่มสั่งสอนอบรมพวกเขาด้วยเมตตาธรรมชาวบ้านป่าตึงเหงได้ฟังก็ต่างหัดภาวนาพุทโธอยู่ในใจ พุทโธ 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 รุ่งเช้าวันต่อมาท่านก็เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐไพศาลให้ชาวบ้านเหล่านั้นได้บำเพ็ญทานกุศลชาวบ้านดีใจตื่นเต้นกันมาก พากันมาใส่บาตรด้วยศรัทธาเต็มอกเต็มใจบอกท่านว่า นานมากแล้วไม่มีพระธุดงค์รูปใดๆเดินผ่านมาทางหมู่บ้านป่าตึงเหงแห่งนี้เลย รับภัตตาหารแล้วก็ให้พรอุ้มบาตรเดินกลับไปฉันยังกรดชายป่า ครั้นฉันเสร็จแล้วก็ล้างบาตรเช็ดบาตรผึ่งบาตรจนแห้งแล้วก็เก็บมุ้งกรดอำลาชาวบ้านมุ่งหน้าเดินธุดงค์ต่อไปชาวบ้านก็ถามว่า เจ้าบุญเจ้าบุญจะไปทางไหน อาตมาจะไปทางดอยทิศตะวันตก พวกชาวบ้านก็พากันห้ามปรามด้วยความห่วงใย เจ้าบุญอย่าไปทางนั้นหากขืนไปจะต้องค้างคืนกลางป่าและในป่าแห่งนั้นเป็นที่สิงอยู่ของภูตผีพระคุณเจ้าจะต้องได้พบและได้ยินเสียงของมันแน่นอน โยมเอ๋ยอาตมาไม่กลัวอาตมามีพุทโธคือพระพุทธเจ้าพุทโธจะช่วยคุ้มครองอาตมาได้อย่าเป็นห่วงอาตมาเลย บอกดังนั้นแล้วก็แบกกรดสะพายบาตรก้าวเดินมุ่งหน้าไปสู่ดงดอยทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นดอยผีฮ้องตามที่ชาวบ้านเล่าลือเดินไปภาวนาไปพุทโธบ้างสวดมนต์บ้างแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์บ้างหากเหนื่อยนักก็หยุดพักนั่งดื่มน้ำขณะนั่งพักก็พิจารณาธรรมโดยใช้ธรรมชาติรอบๆตัวมาเป็นอารมณ์พระกรรมฐานเห็นใบไม้แห้งร่วงปลิวหล่นเห็นต้นไม้ยืนตายก็ระลึกเป็นมรณะสัญญาหรือมรณะสติว่า ทุกๆชีวิตจะต้องตายเด็กก็ตายหนุ่มสาวก็ตายคนแก่คนเฒ่าก็ตายไม่มีใครรอดพ้นจากความตายไปได้เลยสักคนเดียวเดินไปพบไปเจอซากสัตว์นกหนูนอนตายอยู่ข้างทางก็หยุดยืนจ้องพิจารณาว่า อนิจจาวะตสังขาราอุปาทวยธรรมมิโน อุปัชชิตวานิรุชชันติเตสังวูปะสโมสุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมต้องมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเมื่อเกิดแล้วย่อมดับไปความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายได้เป็นความสุขอย่างยิ่ง ท่านหมั่นเพ่งเพียรพิจารณาธรรมอยู่เช่นนี้จนกระทั่งเดินขึ้นไปถึงบนยอดแห่งภูดอยจึงหยุดพักปักกรดที่ริมธารน้ำอันฉ่ำเย็นปักกรดแล้วส่งน้ำแล้วก็เข้าฌานนิ่งอยู่จนกระทั่งใกล้ค่ำดวงตะวันลอยดวงลงต่ำก็ออกจากฌานทรงอยู่ในอารมณ์อันผ่องแผ้วกายของท่านเป็นกายวิเวกคือมีความสงบกายดวงจิตของท่านเป็นจิตตวิเวกคือมีความสงบใจปราศจากนิวรธรรมเลวร้ายห้าประการคือ หนึ่ง ปราศจากกามฉันทะ สอง ปราศจากพยาปาทะ สาม ปราศจากถีนมิทธะ สี่ ปราศจากอุทธัจจะกุกุจจะ ห้า ปราศจากวิจิกิจฉา ครั้นสิ้นแสงดวงตะวันท่านก็ดึงมุ้งกรดลงแล้วหันหน้าประนมมือไปทางเบื้องทิศตะวันออกก้มกราบสามหนอย่างเคารพนอบน้อมสุดหัวใจแล้วสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จก็แผ่เมตตาพรหมวิหารไปในทิศทั้งสี่แก่สรรพสัตว์มิได้มีประมาณ ต่อจากนั้นก็ออกไปเดินจงกรมภาวนาอยู่ใต้แสงจันทร์ที่ทอส่องลงมา ประมาณสามทุ่มก็กลับเข้าไปนั่งทำสมาธิในมุ้งกรดอีกเจริญอานาปานสติพระกรรมฐานกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดวงจิตของท่านดำเนินสู่องค์ฌานคือวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาตามลำดับเอิบอิ่มผ่องใสเจิดจ้าเป็นประกายประดุจแสงแก้วมณีโชติสว่างไสวแผ่ออกไปทั่วบริเวณ แล้วทันใดนั้นเสียงหวีดร้องโหยหวนชวนสยองก็ดังแว่วมาพระภิกษุหนุ่มผู้ทรงฌานลืมตาแลเห็นเปรตรูปร่างสูงใหญ่ตนหนึ่งยืนทะมึนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์เปรตร่างร้ายตนนั้นเป็นชายบนหัวมีเปลวไฟลุกโพลงแผดเผาไหม้พุ่งขึ้นสูงหน้าตาของมันดำเกรียมใหญ่โตปานกระด้งฝัดข้าวปากกว้างดวงตาเหลือกถลนกลอกกลิ้งไปมาปากก็ร้องครางโอดโอยอยู่ตลอดเวลาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน มือสองข้างของมันก็ใหญ่โตปลายนิ้วทุกนิ้วของมันมีเล็บแหลมคมราวกับมีดและจอบ ขณะที่มันร้องเพราะถูกไฟสุมหัวจนทนไม่ไหวนั้น เล็บมือยาวแหลมคมของมันก็ควรตะกุยร่างกายของมันเองจนชิ้นเนื้อทั่วตัวฉีกเป็นแผลกว้างเวอะวะเลือดไหลออกมาแดงฉาน ครู่ต่อมาไฟบนหัวก็ลุกพรึบลามลงมาที่ใบหน้าลำคอและลำตัวมันล้มลงหวีดร้องดิ้นรนครวญครางกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนพื้นดินท่ามกลางแสงจันทร์ไฟลุกโพลงมอดไหม้อยู่พักหนึ่งก็ค่อยๆดับลำตัวใหญ่โตของมันดำเป็นตอตะโก มันลุกขึ้นมาอีกปากก็ร้องว่า โอ้ย ทรมานเหลือเกินทุกข์เหลือเกินพระคุณเจ้าช่วยด้วยช่วยด้วย มันร้องบอกได้เพียงแค่นั้นไฟบนหัวที่ดับไปแล้วก็ลุกพรึบขึ้นมาอีกแล้วแผดเผาไหม้นิ้วมือซึ่งเต็มไปด้วยเล็บคมของมันก็จิกควนตะกุยตะกายกระชากชิ้นเนื้อตามร่างกายของตัวเองจนเป็นแผลลึกบางส่วนก็หลุดห้อยออกมา แล้วจากนั้นไฟบนหัวก็ลามไหม้ลงมาจนลุกท่วมไปทั่วทั้งเนื้อตัวเป็นอยู่เช่นนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าติดต่อกันไม่รู้จักยุติจบสิ้นทรมานอยู่เช่นนั้นน่าสมเพชเวทนา ข้าพเจ้าข้าพเจ้าชื่อเจ้าเสือห่มหายข้าพเจ้าชื่อเจ้าเสือห่มหายกำลังชดใช้กรรมหนักในแดนเปรต ห้าร้อยปีแล้วที่รับทุกข์ทรมานปีหน้าข้าพเจ้าจะพ้นจากภพเปรตแล้วต้องตกลงสู่แดนนรกที่ชื่อว่ายันตะปาสานนรกเป็นนรกภูเขาใหญ่สองลูกบดกลิ้งมากระแทกกระทบกันข้าพเจ้าจะไปบังเกิดที่นั่นถูกภูเขานรกบดขยี้กระแทกจนร่างกายแหลกละเอียดอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นเวลายาวนานไม่อาจรู้ชะตากรรมทั้งนี้เพราะกรรมชั่วที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ครั้งเป็นมนุษย์ได้เคยกดขี่ข่มเหงเบียดเบียนราษฎร ย่ำยีหญิงชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปไม่ละอายต่อบาปกรรมขอพระคุณเจ้าจงแผ่เมตตาให้แก่ข้าพเจ้าด้วย และจงนำเรื่องราวอันเป็นกรรมชั่วของข้าพเจ้านี้ไปบอกแก่สาธุชนทั้งหลายว่าจงอย่าได้สร้างบาปเวรเลวร้ายเหมือนกับข้าพเจ้านี้เลย โอ้ยทุกข์เหลือเกินทรมานเหลือเกินข้าพเจ้าไม่ควรทำบาปกรรมชั่วเลย โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย พูดประกาศนามและความชั่วของตนดังนั้นแล้วเปรตอดีตเจ้าเสือห่มหายตนนั้นก็ถูกไฟไหม้ลุกลามไปทั่วร่างดิ้นเร่าๆเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานแล้ววับหายไปจากสถานที่แห่งนั้นในบัดดล พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยได้เห็นแล้วก็เกิดธรรมสังเวชคิดรำพึงอยู่ในใจว่า มนุษย์เอ๋ย อย่าทำชั่วเลย ผลแห่งบาปกรรมในแดนอบายภูมิ คือนรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉานบางจำพวกนั้นทรมานเดือดร้อนแสนสาหัสยิ่งนัก เช่นเดียวกันกับเปรตเจ้าเสือห่มหายตนนี้เป็นตัวอย่าง อิทะตัปปติ เปจะตัปปติ ปาปการี อุพยัตถะตัปปติ ปาปังเมกตันติตัปปติ พีโยตัปปติทุกขติงคโต ผู้ทำบาปย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ เมื่อตายไปแล้วก็ยังต้องเดือดร้อนในโลกหน้า ชื่อว่าต้องเดือดร้อนในโลกทั้งสอง เขาย่อมเดือดร้อนในใจว่าเราได้ทำบาปไว้แล้ว ครั้นไปสู่ทุกขติก็ยิ่งเดือดร้อนมากขึ้น มากขึ้น พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยระลึกถึงพุทธภาษิตของพระพุทธเจ้าดังนั้นแล้วก็พูดเบาๆ คล้ายจะรำพึงซ้ำๆขึ้นอีกว่า มนุษย์เอ๋ย อย่าทำชั่วเลย มนุษย์เอ๋ย อย่าทำชั่วเลย มนุษย์เอ๋ย อย่าทำชั่วเลย